สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขผู้สุขคนสุหมองสุบอน พอกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง โอ้เท่าแม่ก็
อันนี้อันนั้นบ่เห็นว่าให้มันกิน ปักเถิกมันบ่เห็นให้มันกิน
ปักเทิกนี่แหละสามเข็มเมื่อวาน
ไปแต่มึงบอก
ไปใครก็ไป
คือบ่ฮุบมาให้มันกินให้หมดเถิก
มันจะไปเอางัวจูนะขึ้นมา
นี่อีมุมนี้
เออ ว่า แต่ยีเอิญว่ะเอาเมื่อเลี้ยงแม่งัวนะ ว่ามันว่ะใหายก็เอาแล้วมันว่ะ อีละลูกว่ะถ้ามันได้สามโตกับของมันแม่สามว่ะ กูก็เอาสองมึงก็เอาตัวหนึงว่ะ ใครวะมันมานเมื่อไรปีนี่
บ่อยากเลาะหัวเพื่อทางนี้ เด้อพี่น้อง มาเอาปลาของเขาละเมื่อแล้วได้พี่น้อง
ปลากับมีแต่ต้นใหญ่ๆปลากับกบอันนี้สิเอาไปให้แม่เฒ่า
นี่นั่นเกือบล้านเช้าพี่น้องมาถึงไว้
ไม่ใหญ่นะเอาแต่ปลา กบกับเรือเท่านี้แหละเฮาก็ต้มสี่หาโต มันบ่ได้ของมันพ้นแห้งเนาะ ผ้ามาเหลื่อมเปียงป้างเปียงป้างนั้นไปเชยเมื่อคืนนี่นะ
อืมมันบ่ยาก กูบอกว่าแขกทำไปแม่ออกไปเงี้ยหึ พามาเหลือมเขาบ่ไปได้มัน
ผ้าเหลื่อมแห้งลิหลอ
แห้ง
ใครหล่นถ้าลบลงมาสิอัดดอก
อ้าวกล้วยเขาบอก
บ่ออก หาวเดียว
กล้วยน้อย
มันบดท่านได้ดื้อมันได้ดอกยามมื้อเช้าเนี่ย เฮาปันสิไปอยู่เฮิง ลงมาปั่นกินข้าวจังสิไป สวยเลย
มีแนวปั้นใส่แล้วพวกอยู่เฮือน
ต้มกบป่น
คือนี่กูต้มเส้นหม้อป่นมันบ่กินน้ำยังค่ะ เพิ่นก็ไปเห็ดมาม่ากินบักแขกก็เห็ดมาม่าอีร้อยกับมาม่า คนละสองห่อสองห่อ ก็เรามาม่ากู มาแล้วมันเมื่อยมันนอนบับ เจ้าดำเลยมาเจ้าตา เจ้ามันก็ดำ
อะไรหรือ เกือบล้านสาว
เกือบล้านเช้า เฮ้ยลุกจะนอนแล้วบ่เฮ้ย ไม่ใช่ลุกจะนอนบ่
ได้ยังกิน ได้ยังกิน ปลาดุกกะตะใหญ่ใหญ่
อืมสบายดีพี่น้องโพดโพ อันยังมันเลยนะ
กบกับปลา
เขียดมีอยู่
บ่มีเขียมันบ่ได้
เออ
อันนี้ก็มันใส่เบ็ดเอา
ปลานี้
กบกับปลา
เออ
มันไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ถ้าแม่นพ้นบ่แห้งนั้นสิได้อยู่
ตายพี่น้อง แม่นลงไป
ที่แรกนี่ชักยาน่ะตายซ้ำอีหยังก็มาเอาหยังก็มากัดอันนี้
<laughs> อ่านโหลด
อ่ะโหลดอันนี้นะ ปลาดุกน้อยกับอันปลาดุกกับปลาดุกหน้าไม่เท่ากินได้อยู่ดอก ปูนเคยละเอาเฟืองให้งัว เออควายจีหล่ออ้นจูบูจูบูอยู่นี่
สบายดีพี่น้อง เพื่อให้งัวให้ควายเก่า
เอาเฟืองให้แล้วก็เตรียมไปแล้วนี่เนาะ ปั้นเขาก่อนเฮา สวยเลย
คือกัน
<laughs>
ลงควายบ่ได้ กินข้าวเขาเจ้าบ่ให้เงินแล้ว
เนาะ เมื่อสวยยังบ่ได้กินข้าว ปั้นซะก่อนต้มกบป่น
ได้ยื้อใครไปเสด็จนะ
เออ ถ้าแม่นพ้นบ่แห้งมันสิได้อยู่ละบ่าวมีแต่ต้นใหญ่ๆได้
ได้หน้านี้
เออใส่ใส่ใส่ให้หน้าใส่เบ็ดปลานี่ บอกใครกะเอาหญ้าให้งัวเตรียมสิไปดำหน้าแม่มินนี่พี่น้องปั้นข้าวเช้าซะก่อนจังสิไป มันสวยแหละเนาะ ต่อ ต่อกินข้าวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป่นกบ กินกับหมากกะทิน พักกันง่ายๆมื้อนี้ฟ้าวไปสวยเลย
อืม เนาะของ
ยังไม่ทันได้กินยังได้นี่เนาะ เมื่อป้าให้แม่ยายเลี้ยงให้
เนี่ย
เนาะ
เราก็เสียให้เกลือตา
เขา อืม
อืม
นะ แดดนะ
ดีด้วย อืม เพิ่มนะ
แม่
สบายดีพี่น้อง
แม่จะอยากพักบอก อีชวน
มันทันสุด
ที่สุดแล้ว
มันชุดแล้ว
ให้มันอัน อันน้ำมันพันได้ล่นหมากมัน ให้ <coughs> มันอันนั้นของหางก่อน
ตัวใหญ่ช่องตัวเอาขึ้นไหนไหมเถอะ ไม่ใหญ่เราเอาแต่ปลา
เอามาปนสะกด ต่อหักแตกว่าน
ปลาในน้องแดน ใครว่ามันบืนขึ้น
อืมไม่ลงจะน้องมาเถาลายเพียง
หน่อยลาย
ตรงที่เพิ่นเอามาปล่อย
ไอ้บัวไปสอนหันเด้ ไปสอนกุ้งน้อง
ฝน ฝนตกช่วงนั้นก็น้ำเต็มหนอง นี่ลงมา
ฝนตกคือสิบ่มีไผไปเยือง
กบในกระพ้ายกบใหญ่
ประมาณนี้หัวหน้ายังบ่มีแนวกิน แต่เก่าท่านเข้าไปเยืองเขาออกมาให้ ผ่านเหลื่อมแล้วยันเขาบ่ไป
บักมดบ่มา ตามมาเอาเขียดมาส่ง
ไอ้นอนถามอยู่มีเขียดบ่บ่แล้วบ่ได้เขียด
มันไปจับ
มันปุ่นมาเขียด
แล้วบ่าวซินน่ะปิด ปิดโทรศัพท์ไว้เลย คนเช้าเลยสิไปเอาซะ เมื่อมากเลย แจ้งเลยเล่าอ่ะ
เจ้าคากะเลย
เช้าขากะลี แล้วบ่ได้หยัง
มันจะซุยบ่เนี่ยไปของเอานอนพายเอาแล้วขามทางทางนั้น
อืมกะอำนาจแล้วกลมหน่อยลาย แม่บักดำมากลมหน่อยลายคือยังไง
จะบ่ไปหอดตักแตนเลย
เอาเถอะ
หึ
เอาเถอะ
หมองจะไปเยื่องกับปวดแถวซินหั่นแหละ
ลุ่มพอ ไปไปลุ่มนะ
แรงเอาหน่อไม้สมมันแม่ใหญ่ออกมาแกงใส่
แกงไปนะ
ป้า
โอ้ยอมหมกบวบนะ
เฮาว่าอยากแกงหน่อไม้เฮาว่าอยากแกงปลา
อืม ให้ยอมหมกบวบเลย
ก่อนแกงข่อยบอกปานใด
อ่ะเนื้อจ้ะ วันนี้ตัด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 แบบตอนน้อย
ระบาซินลาบาต้มแบบบ่ฮักเหนียงโลดเรา
อืม มันก็ให้กระชากแล้ว
โอ้ยตัวสัมปูมือนี่เฮ้ย ไอ้นอนว่าบักเลยเอ็นบ่ไปอีกบ่มื้อนี้
<coughs> ไปกับห้องมัน
ขาดซองแล้วมื้อนี้ หมอหมดกับหมอเยี่ยม ฝนตก
ฝนตกมีน้ำอีก
โอ้แต่คืออย่างฝนแห้งแต่เมื่อคืน
หมอว่าพ้นก็มาตกเป็นจั่งซั่งให้หมอว่ะ แคทกับวันกับเมื่อหน้าหยาวแล้ว
อืม
หมอสิกินว่าเขาหยาเบิดหน้าหมดจ้ะ
เอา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 
มาแล้วฝนตกแล้วหมอว่ะสั่งปลามาสิบโลเขากับ ไปดำหน้าเบิดแล้วหมอว่ะ
มันด้านมันจะกินบ้าง
แต่มันมีผู้กิน กินของเขา
สั่งปลาสิบโลสั่งกระปุกสิบโล
ไปนอนลงมาเอาเขาไม่ใช่กับวิซ่า